ดีจ้า มื้อนี้มาอยู่ในเมนูผัดเผ็ดเป็ด บู๊ย เป็ดตาเขมาสุดยอดแท้ มามันแท้วะ เป็ดคือพี่แท้สมัย คือยังตัวน้อยๆ หนึ่งเนาะ อุ้ย ผัดเบิดเลย กูสิห่อไปกิน อบต. นะมื้ออื่น
โอ้ กูสิเอาตัวละ 3 โลหั่นแหละ กูย่านมันหยำบ่ได้
อุ้ย เป็ดจานอ่อน โอ้
รักอยู่อะ
พ่อครัว พ่อครัว พ่อครัว
เป็ดรักอยู่อะ
เอ๊ะ
เป็ดรักอยู่อะ
เป็ดรักเนี่ยน้อยหนึ่ง <laughs> เราบ่ฮู้ เราหนี เราหนี
กูสิมันจักเป็ดขี้ใส่มือกู
<laughs> ดีน่าได้ว่า โอ้ เป็ดขี้ใส่มือแม่คือโชคดีเด้อว่าซั่น
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
25 วันคริสต์มาส
โอ้ย อีกหลายมื้อ มื้อละโตเฮา
<laughs> มาสวัสดีปีใหม่ <laughs> Merry Christmas
หมัดๆ หมดอีหยังเดียวนี่
<laughs> โอ้ พ่อครัวคือจุ๋ยขนาดแท้วะ สิแล้วบ่เนาะเป็ดกูมื้อนี้
เอาอีละ
เนาะ ยินอีก ยินอีก ไหนมาดูแม่ครัวตัวน้อยสิ
สายตำเหรอ
โอ้โห สายตำ ตำแหลกๆ เป็ดมันดีขนาด โอ้ย ตำให้มันแหลกๆ มาดูข้าวหุงหรือยัง หุงสุกหรือยัง ว้าว ข้าวฮ้อนๆ อันนี้จะเป็นเครื่องเคียง อันนี้มะเขือพวง มะเขือพวง ใบมะกรูด แล้วก็กระชาย กระชายขุดเอาอยู่หลังข้างเฮือน นี่กะเพรา หมากดีปลีอยู่ไส นางฟ้าดีปลีมาแล้ว นี่ไง หมากล้างแล้วบ่นางฟ้า ฮะ ดีปลีนี่เผ็ดขนาดเด้อค่ะพี่น้อง สมกับสิ่งที่ผัดเผ็ดแล้วนะดีปลีนี่
แม่มันเก่งจริงนะ
ฮะ
มักแบบมาหลาน
ตั้งแต่ซื้อก็ยังบ่ให้กูอยากซื้อแล้ว ยังสิไปมามือใหม่ มือใหม่กูจะกล้าหรือ
ซื้อหยัง
ซื้อเป็ด
กูสิซื้อนำเราเอง คุยได้ คุยได้
คันมึงคุยนั่นได้อยู่
ว้า
กูคุยบ่ได้
กูได้
นี่ ฮู้จักเวลามาดีขนาด
ได้ ได้
พี่มา มา มา
จัดการ ผัดเบิดโตเด้อ เออ
ผัดเบิดโต เอาขี้มันออกเนี่ย
หัวหัวมันสั่นผัดลงไป กระทะมา
ผัดเผ็ดหมดตัวนะ
เอาแล้วน้ำลายไหล
เอาแล้วก็น้ำลายไหล มีดเข้าอยู่บ่ล่ะ
น้ำมัน น้ำมันตักนี่
โอ้ย พ่อครัวเรา โอ้ย สวกเอาแอวซะละ รินให้พ่อครัวแน่ อีไม่ รินให้พ่อครัว รินให้พ่อครัว นี่ยาสวัสดีหน่อย สวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะหน่อย ปังปอน เอา
หน่อยเร็ว
ไปนี่
ครับ กล้องหน่อยเร็ว
สวัสดีหน่อย สวัสดี FC หน่อย
เรียบร้อยเลย สวัสดี สวัสดี FC เร็ว
สวัสดี FC หน่อย
โอ้ย คนส่งหางเลย
โอ้โห ตอนนี้เป็นการชำแหละเป็ดนะครับ เอา เฮ้ย พ่อครัวดึงฮะ
บอกแล้ว อย่าให้ถึงฝีมือข่อย
เอ้ย ผัดเผ็ดนะ ผัดเผ็ดทั้งตัว
ทั้งตัว
เป็ดตาคือมันเหรอวะ อู้ เป็ดตาคือแบบ
เขากินข้าวไหม้เนาะ
เป็นมันอยู่เลย
เป็ดตาแบบพี่นะ
กินข้าวไหม้ตาว่า ขี้กระตือกูก็ถ่ายอยู่
ไม่เกลียด
ขี้ตึกอะ
ขี้กระตือกระถ่ายท้องอยู่ว่าซั่นเถาะ
โอ้ย มียาถ่ายเนาะ เมื่อเขาขายอยู่ เราตาว่า
เออ ตาว่า ดึง เออ
โปรดสังเกต มัน โอ้ย ตะคุบ
เอ้ย ขี้แตกอะ
ไม่ใช่ขี้ เนียง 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 เนียง
โอ้ย เนียงเหี่ย เนียงเหี่ย
เนียงแตก น้ำไปเลย
โอ้ แก่ข้าว แก่ข้าว
อ้าว ของเขาดีจริงๆ
แก่
ว้าย คักคักคัก
มันบ่เจอคือเหล้าขาวเนาะ
ของเขาดีจริงๆ โอ้ อีเหล้าขาว
จะปากเด้อ สิผัดกะเพราให้กินแซ่บ
ๆ โอเค
แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตตอนนี้เด้อ เคลียร์ เคลียร์ก่อน โอ้ย จะคิดจังได๋ กินจังนั่งก่อน
บ่จักสลอกสล็อตนะมึง ได้ เดี๋ยวกูจัดให้ จักหน่อยก่อน มึงสิไปนั่งอักผู้เดียวบ่ได้
เอา ให้กูนั่งยังไงก็สั่ง กูหาเงินค่าเบียร์เนาะ
เอ้ย เนา มึงก็บ่ยืมเงินกู 500 ไปซื้อเบียร์รถกันแล้ว มึงสิไปปั่นนั่นหยัง
ชีวิตมันก็มีการตื่นเต้นเปลี่ยนแปลงในจักหน่อยเลยเว้ย
กำลังค้างน้ำจะต้มนะคะ ต้มอันนั้นมัน เปลี่ยนเชฟใหม่ ต้มกระดูก เชฟผู้นี้ได้หมดเลย เชฟผู้นี้ เชฟนางฟ้า
ว้าว
<laughs> เชฟนางฟ้า
บ่ดีเท่าไหร่วะ
ข่อยคือฮอด คือฮอด
โอ้ พ่อครัวข่อยคือลิ้นพันกันแท้วะ
คือฮอดจันมันแท้ จันมัน ให้คนหวย ไปจั่งใด๋ บางคำว่าสิแวะอยู่เด้
อ้าว มาจมขนาดแท้ เว้าขนาดแท้ พ่อครัวข่อยลิ้นพันกันเลย
นางฟ้าจาดไปอะละเลย โอ้ย
นางฟ้าจาดอีหยัง ผูกคอตายแล้วต้นบักอือ เป็นหยัง
โอ้ย ต้นบักพร้าวเขาเอามาอยู่ดอก เออ คันปลูกอะไร
เอ้า เป็นหยัง มึงละเครียดอีหยัง
ใช่ เราเขียน แต่ฉันบอกว่าเลย เลย ไม่ต้องเวฟ ไม่ต้องเวฟ
เออ เออ
ไม่ได้เขียน
อุ้ย เสีย เริ่มผัดเผ็ดแล้วจ้า ตอนนี้กำลังผัด เอาผัด เอากัน ผัดขั่วแล้วก็เอาอันนั้นใส่ มะแข้งใส่
ขาดบ่ได้คือใบหม่อนบอกเขา
หมากดีปลี
ไม่ใช่กัญชานะคะ ขาดไม่ได้คือใบหม่อน
หมากดีปลีกับหมากแข้ง หมากแข้งกำลังลงบ่ทันสุก
อยากเอาไปกินก่อน
โอ้ย
บ่ได้บ่ ปลาลอยแล้ว มันเลยนอนอยู่นะคะ เขาแน่
พร้อมกินแล้ว พร้อมกินแล้ว เบิ่งนี่จ้า นี่ต้มเป็ด
หยังล่ะ แม่น แม่น
ก้อยปลา ผัดเผ็ด
อันนี้ก้อยปลา
นี่ต้มปลา
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
โอ้ย แล้วแล้ว ไปเอานั่น นางอาย
มึงต้องถ่าเสียบให้เราได้ยินสมัยกินแล้ว มันจังสิได้ซาด
ซิมไหมเจ้าครับ
กูจักหน้าที่กูอยู่หรอกนะ
เยอะ จ้า จ้า
มึงมารู้กูอยู่บ่อยู่นี่
จ้า จ้า จ้า
เอามาอีกขวดนะ
ตาก็กินข้าวขนาดตาก็ได้
เอาจุดนะฮะ
โอ้ บ่แม่นอยู่อัน
ออริ
ยังเกาะ
ตัวใหม่ก่อน
เออ
ให้ก่อน
ต้มส้มไปรวยเว้ย
ตัวใหม่อยู่ข้างหลังยังวะ
น้ำมันบ่กินน้ำหมู มึงกิน เดี๋ยวมาเบิดเองบ่
โอ้ย เนี่ย
บ่จักของดี
ตากะสดขนาด แซ่บบ่ตา
ปีหนึ่งเทื่อเดียว
นางฟ้า เอาอีกบ่เขานี่ เอ้า